ดูดวงชาวราศีธนู ดวงดุดวงแรง เทวดาให้รวย ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะซันไม่รวยได้ไงนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ปักธงรอเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค อำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาของคุณเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวว่าหารเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จอัศวินขี่ม้าถือดาบก็ว่าปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นพอปราบศัตรูหมดเป็นยังไงครับ ดวงเปิดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ได้บุญกุศลวาสนาได้ลื่นเริงสังสรรค์ได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมันถึงเวลาท่านต้องลุกขึ้นมาสู้ ครับเกิดความตึงเครียดเอาจริงเอาจังนิดนึงอย่าปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องลุกขึ้นมาไฟลุกขึ้นมาสู้ดวงชะตาตกตำแหน่ง Temperance กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดด การที่พลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบและปลดปล่อยนะครับหัวใจของท่านออกไป นะครับผมดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเหมือนมีพี่น้องที่เข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูให้ท่านต่อยอดได้เจอในสิ่งที่ดีเจอในสิ่งที่ใช่จัสติกเกิดขึ้นในโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นนับ Devil บังเกิดปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา นับเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะผมเขาเรียกว่า10ช่วยมันเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะ The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์อยู่ในสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ในสิ่งที่ท่านชอบปัญหาต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาจะเกิดเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านเขาเรียกว่ามีดปักเต็มหลัง ปักเต็มหลังบ่งบอกถึงคนหักหลังคนให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเล่นลับหลังไม่กล้าเล่นข้างหน้า ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายจะชัดคนพวกประเภทนี้เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องทำอย่างไร ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ลื่นเริงสังสรรค์ก็ไว้ถึงแม้นะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินธุรกิจหรือว่าความรู้สึกมันเจ็บมันมาลายหายไปสิ้นแล้วมันเจ็บปวดมากก็อย่าให้เขารู้ว่าเรามีความสุขเขาจะได้สับสนงงงวยเพราะว่าโชคชะตาของท่านไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะต้องลุกขึ้นมาสู้การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่งชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านได้รับโอกาสทองโอกาสดีตกตำแหน่งแฮงแมน รู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน นะผมเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด มีดปักลงมานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นับชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด The Moon บังเกิดนะบนจันทาจันเสน่ห์ นะบนเสน่ห์จันซ้อนจันมหาเมตตามหานิยม นะไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงนะตกตำแหน่งที่ดี นะผมราชสีห์มานอนซบตักในโชคชะตาเขาเรียกว่ารอบุญกุศลวาสนาใครบางคนที่จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่าน นะผมเพราะฉะนั้นท่านต้องอดทนเป็นอย่างมากเพราะว่าดวงเก่าของท่านก็ตกตำแหน่งเอเมอรัลเป็นนักรบกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้ว กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นนกน้อยจะทำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล เพราะฉะนั้นค่อยๆริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีนะผมค่อยๆประดิษฐ์ประดอยไม่ต้องรีบร้อนนะครับบางคนรีบร้อนอยากจะรวยเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้เฮงเดี๋ยวนี้สุดท้ายเป็นไงครับติดหนี้เป็นร้อยล้าน10 ล้านนะครับจะรีบไปทำไมนะครับอยู่เฉยๆไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวก็บอกจะรวยมันรวยของมันเอง มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายท่านแก้เอาง่ายๆก่อนแก้ให้ได้ก่อน แก้เรื่องบางเรื่องอะนะผมปิดหูปิดตาเราไว้ นะผมแก้ให้ได้ก่อนและนั่นแหละถึงเวลาข่าวบุญนะผมให้พิเชษตกตำแหน่งโชคชะตาเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา นะผมสิ่งต่างๆที่เข้ามามีบุญกุศลวาสนาก็จริงแล้วทำไมยังไม่รวยนะครับทำไมยังไม่รวยก็เพราะว่าปีศาจหมู่มารเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน รู้สึกอึดอัดมันโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าโดนบีบบังคับนะครับจัดหนักจัดเต็มเพราะนั้นปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมการที่ท่านอยู่เกินหน้าเกินตานั่นเอง การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆและได้ในสิ่งที่ท่านได้มามิอันควรที่จะต้องโชว์ออกมาไม่ว่าจะเป็นบ้านรถเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเอามาโชว์ไม่ได้ นะครับต้องปกปิดซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้ายไม่ว่าจะเป็นคนผีปีศาจสิ่งต่างๆก็บอกเขาไม่ได้ นะผมการที่ท่านจะตกตำแหน่งครอบครัวจะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายรักสามเศร้าเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้รับถ้วยทองสำหรับใครบางคนแอบชอบหลงไหลในมนต์เสน่ห์ตัวท่านอยู่เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องเปิดรับในสิ่งที่ใช่เปิดรับในสิ่งที่เห็นการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับผมเรื่องราวต่างๆให้ท่านหัวใจใหญ่กว่าเงินทอง นะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับผมหัวใจจงใหญ่กว่าเงินทองเอาเงินมาซื้อหัวใจท่านไม่ได้ นะครับใครบางคนบอกว่าทำไมจะซื้อไม่ได้ นะครับลองให้มาสักล้านหนึ่งยอมให้ได้ทุกอย่าง ไม่ได้อย่าให้นะครับผมจงทำในลักษณะที่หัวใจของท่านใหญ่กว่าเงินเงินมันไม่มีค่ามากเท่าไหร่หรอก ครับเพียงแค่ไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อเฟอร์รารี่ซื้อสาวๆซื้อหนุ่มๆซื้อได้เยอะแยะใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วจงทำเป็นหัวใจใหญ่กว่าเงิน ก็คือเงินมันผลิตใหม่ทุกวัน มันพิมพ์ใหม่อย่าเอาเงินมาจุดไฟเผาตัวท่านไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นจงหัวใจใหญ่กว่าเงินเข้าไว้และอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวชะตาชีวิตจะรับทรัพย์แสงสว่าง The Star บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแน่ในโชคชะตาของท่าน Chariot เกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ3เหรียญตกตำแหน่งบุญเพราะฉะนั้นจะทำอะไรบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งตัวท่านเองนะไม่ใช่บริวารด้วยตกตำแหน่งตัวท่านเองเพราะฉะนั้นท่านจะทำอะไรต้องทำด้วยตัวท่านเองไปขอความช่วยเหลือจากใครก็เขาไม่มีบุญเขาทำไม่ได้ท่านทำได้คนเดียวท่านรวยคนเดียวเพราะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันวางแบบแผนประเพณีเอาไว้ล่วงหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาส่งมอบดวงแก้วถ้วยทองเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มบังเกิดขึ้นในโชคชะตา คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมหวังดังใจหมายแน่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ สวัสดีครับ